สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตีมาบ้านญาติพี่ตีค่ะ แล้วก็จะ มาส่งเอาลูกเป็ดมาส่งคุณอานะคะ เพราะว่าพี่ตี มีลูกเป็ด ออกลูกหลายคอกเลยนะคะ แล้วก็พี่ตีก็ดูแลไม่ไหวนะคะ ก็เลยเอามาให้คุณอาเป็นคนดูแลเองเลยนะคะ <laughs> เพราะว่างานเยอะมากนะคะ และวันนี้นะคะพี่ตีมีภารกิจอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณพ่อให้มา เขาเรียกว่ามาโกยขี้หมูนะคะ ซึ่งบ้านญาติพี่ตีนี้นะคะ เขาจะเลี้ยงหมูเป็นฟาร์มใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นขี้หมูเดี๋ยวที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือเขายังไม่แห้งนะ ยังไม่ได้ได้ทำการตากแดดสูบขึ้นมาแล้ว ตากแดดแล้วแต่ยังไม่แห้ง จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ตอนนี้ที่ช่วยกันโกยกันอยู่นะคะ ก็จะมีแห้งแล้วบางส่วนนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ตีจะเอาขี้หมูไปใส่ต้นผักนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ด้วยนะคะ รวมทั้ง พุทรานะคะ ซึ่งคุณพ่อให้เอาไปจำนวนประมาณสิบถุงนะคะ คุณอาให้ฟรีค่ะ ซึ่งก็ใจดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณคุณอาด้วยนะคะ ที่ ให้ให้ขี้หมูนะคะ ไปให้พี่ตีไป ใส่ต้นไม้แล้วก็ผักที่สวนนะคะ เดี๋ยว พี่ตีจะพาไปดูนะคะ แล้วก็ช่วยกันกรอกขี้หมูใส่ถุงด้วยนะคะ ค่ะไปกันเลยค่ะ
แม่เต้นไปไหนไปลูกคนนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ยนี่มันอิสระเพราะมันดีใจหลายเพราะ
น่าดูนะฝนตกมาเต็มหมดเลย
น้ำมันบ่ อีย่า
มาสุกกี่หมูใส่เรา จับหมูแล้วดูใส่บด
อี
มันไปได้สาย
มีห่านด้วยนะคะ นี่มีลูกเป็ด พื้นที่กว้างใหญ่ มีเลี้ยงเป็ดด้วย แล้วก็มีห่านด้วย เห็นไหมคะ มีห่านสวยมาก ห่านสวยมากเลย จริงๆมี มีไก่งวงด้วยนะคะ โอ้ยมีหลายคอกด้วยอ่ะ มีลูกเป็ดเยอะเลย บริเวณนี้นะคะ เป็นพื้นที่ของคุณอาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้ก็ จะมีน้ำท่วมขังอยู่แล้วนะคะ ก็เลย เป็นความหรรษาของเป็ดๆนะคะ ทั้งไก่นะคะ พื้นที่กว้างนะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็จะดูแลง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็ดเขาจะมีสุขภาพจิตที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้กักขังบริเวณเขานะคะ เป็ดก็ดูอ้วนอุดมสมบูรณ์ดีมากๆเลย นี่คือขี้หมู ขี้หมูที่แบบอุดมสมบูรณ์มากๆ <laughs>
ที่ผ่านระบบไบโอแก๊สมาแล้วกันนะ
ใช
ที่ผ่านบำบัดไบโอแก๊สมาแล้วกันนะ
่ ขี้หมูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่มีส่วนผสมของอะไรทั้งนั้น
ต่อสามสิบบาทกันนะ
ที่นี่เขามีจำหน่ายด้วยกระสอบละสามสิบบาท <laughs> อันนี้ บ่อนี้ยังไม่แห้งนะคะ ก็ได้ทำการขุดแล้วปรับพื้นที่ให้เป็นพื้นที่เรียบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสูบขี้หมูนะคะ มาปล่อยทิ้งไว้พักไว้นะคะ ก็รอให้เขาแห้งเองตามธรรมชาตินะคะ ก็ดูแล้วก็จะลึกอยู่
ประมาณยี่สิบวันถึงสามสิบวัน
ระยะเวลากว่าจะแห้งนะคะ ถ้าสภาพอากาศแล้วก็แดดดีนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะคะ จะได้ประมาณกี่ตันตรงนี้
ประมาณห้าร้อยถุง
พื้นที่ตรงนี้นะคะ สูบไว้ ขี้หมูแห้งแล้วนะคะ จะได้ประมาณ ห้าร้อยถุงเลยนะคะ ก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ